ครับวันนี้เป็นวันหยุด นะครับตรงกับวันเสาร์ที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับ ก็มีช่วงเวลาว่างเราก็จะมาทำแปลง เกษตรนะครับเป็นผักสวนครัวเนาะ อันนี้ผมตั้งชื่อซุ้มนี้ว่าซุ้มพอเพียงนะครับ ผมจะต้องไปซื้อดินมาอีกเนี่ยดินนะครับไปซื้อดินซื้อ เราจะมาปลูก กำลังคิดอยู่ว่าจะปลูกอะไรตรงไหนนะครับ ก็นี่คือเป็นต้นแบบเนาะเป็น โดม นะครับต้นแบบของการทำการเกษตรใน ช่วงของปี นี้นะครับปี 64 นี้นะครับ เดี๋ยวเราไป เริ่มต้นหาดินกันเลยครับ ครับทำซุ้มนี่ก็ ทำไม่ยากนะครับเนี่ยเรามีไม้ไผ่อยู่แล้ว ผมใช้ไผ่ เป็นแขนงของกิ่งไผ่ตรงลืมแล้งนะครับที่ผมปลูกไว้ เนาะ ตอกหลัก3หลักนะครับ6หลักเป็นทั้งหมด6หลักก็ ข้างละ3ก็จะได้เป็น ซุ้มน้อยๆนะครับซุ้มน้อยๆสำหรับ ให้ ผักที่เลื้อยนะครับเช่นพวกบวบพวก อาจจะเป็นถั่วพูนะครับ ก็จะมีการนำมาปลูกเป็นผักสวนครัวนะครับ ก็เป็น ต้นแบบนะครับเป็นต้นแบบ แล้วก็จะมีป้ายมาติดนะครับเพื่อที่ ใครที่อยากจะมาเยี่ยมชมนะครับก็สามารถที่จะ มาเยี่ยมชมได้หรือจะทำตาม แบบนี้หรือมีวิธีไหน อีกหลายรูปแบบนะครับเราก็สามารถที่จะพลิกแพลงได้นะครับแต่นี่ผมทำ ข้างๆบริเวณบ้านนี้นะครับมันจะมีที่ว่างเปล่าอยู่ก็อยากจะใช้พื้นที่ให้ เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ท่านผู้ชมครับตัวนี้ก็ได้ผสมดินนะครับตัวนี้ อยู่ในช่วงของการผสม ในส่วนของดินที่จะปลูกพืชนะครับ ปลูกผักเนาะ ส่วนขาวๆนี่คือมูลไส้เดือนนะครับ เนี่ย มูลไส้เดือน แล้วก็นี่เป็นดินเกษตรครับดินเกษตรส่วนนี้ผมจะใช้ดินดำในพื้นที่ของสวนเนี่ยนะครับดินพวกนี้ดินพวกนี้ผมจะเอามาผสมคลุกเคล้ากันแล้วก็ เพื่อที่จะทำการปลูกนะครับ เดี๋ยวจะปลูกใส่ในวงล้อนี้ด้วย นะครับตอนนี้อยู่ในช่วงของการ เตรียมแปลงนะครับ เตรียมแปลงในการ ปลูกผัก ซุ้มพอเพียงแห่งนี้นะครับไปดูกันต่อครับ อีกส่วนผสมหนึ่งนะครับก็คือ แกลบนะครับผสมแกลบเข้าไปด้วย แล้วก็คลุกเคล้านะครับให้เข้ากัน แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีดินเนาะ ต้องไปหาดินอีกครับ ดินสวนนี่แหละเดี๋ยวผมหาบุ้งกีแล้วก็ จะไปขนมาใส่เพื่อที่จะเตรียมเป็น แปลงปลูกผักพอเพียง
ขอโทษ ที่ผ่านมาเพราะงานที
ท่านผู้ชมครับนี่คือเมล็ดพันธุ์นะครับมีผักชี
่
ผักชีลาวครับผักชี
กัน
อันนี้ผักชีอะไรนารีรัตน์เนาะนี่ ผักชีที่อันนี้เรา มีผักบุ้งจีน ชิวไผ่เดียวเก้ามีผักบุ้งจีนด้วยนะครับ วันนี้นี่3ชนิดครับ
ตราตรึง
กับแปลงผักเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราปรับดินแล้วก็ ผมก็จะใช้น้ำนะครับพรม ให้ปรับระดับหน้าดินให้เสมอกัน เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
และเครื่องกัน
แล้วตอนนี้ก็ จะปลูกผักเดี๋ยวต้องวางแผนผัก3ชนิดนี้อยู่ในแปลงเดียวกันนะครับ เดี๋ยวนะ อันนี้จะเป็น ผักบุ้ง
ก็แทบตาย
ผักบุ้ง
ยิ่งกลัวว่าเธอ
ชีนะชีลาว
หวั่นใจ
ชีจีนนี่ ชีเจ้าชีลาวชีจีนเนาะบุ้งจีน อันนี้นะครับ3ชนิดเดี๋ยวแบ่งโซนเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะ ทำการปลูกครับ แบ่งโซนแบ่งโซน1 3 1 2 3 2 2 2 1 2นี่แล้วกัน นี่ ฮะ แบ่งโซนแบ่งโซน นะ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงครับ แบ่งเป็น3ช่อง3ช่องแล้วก็เดี๋ยวจะทำการปลูกเลยครับ ผักบุ้งจีน ฉีกตรงไหนวะเดี๋ยวนะ หาที่ฉีก ที่ฉีก บุ้งจีนบุ้งจีน
ยอมห่างสักพัก ก็แค่เรื่องงาน สัญญานะอีกไม่นานเธอกับฉัน จะอยู่
ผมจะใช้วิธีหว่านนะครับ หว่านเลยเนาะ หว่านเลย เอาแบบ ห่างๆครับ แบบห่างๆจะได้ต้นใหญ่ๆแต่ให้มันอยู่ในโซนนะครับอยู่ในโซนอยู่ในโซนนะครับ นี่ผมมาแค่ถุงเดียว
ใครที่อยากให้แฟนตัวเองเหงา ใคร
ละ เรียบร้อย เอาอันนี้ จะได้รู้ว่าเป็นชนิดไหนเอาไว้ก่อน นี่ครับผักชี มีผักชี
ใครอยากอ้างว้างคงไม่มีใครทำอย่างนั้น
ตอนนี้ผมใช้ ฟางที่หมักอยู่ใต้ ต้นไผ่นะครับไผ่ตรงลืมแรงครับผมนำมาคลุมเรียบร้อย ในการปลูกผักทั้ง3ชนิดนี้ครับผักบุ้งจีนผักชีลาวและผักชีจีนนี่นะครับ ผักชีที่ใช้ทำลาบน้ำตกนะครับผักชี ก็ ต่อไปก็จะเปิดน้ำนะครับรดน้ำไว้สัก นิดหนึ่งเพราะว่าดินที่ผมใช้ปลูกเนี่ยผมทำให้มัน เปียกชุ่มไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวดูครับ ครับใช้สปริงเกอร์ครับ ท่านผู้ชมครับเช้าวันนี้ก็ มารดผักนะครับด้วย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผสม1ฝานะครับ ลงในบัว นะครับแล้วเราก็ ใช้รดผักไปแล้ว นะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ รวมไปถึง อันนี้เป็น พริกนะครับที่ปลูก ไว้เนาะ จะมีปลูกพริก มันมะละกอมีพริกนะครับ เดี๋ยวคอยดูการเจริญเติบโต นะครับและบริเวณรอบนอกนั้นก็เป็นมะเขือเทศ ส่วนด้านในนี้นะครับยังไม่ได้ปลูกอะไรเนาะครับ เพียงแต่ผมเตรียมดินไว้นะครับยังไม่ได้ปลูก มีมะเขือเทศ นะครับมีถั่วพูนะครับถั่วพูนี่ผมจะฝังไว้ตามเสานี้เลย ถั่วพูนะครับ6จุดเลยถั่วพูแล้วก็มีบวบนะครับก็ฝังไว้ เดี๋ยวรอดู ระยะการเจริญเติบโตของ ผักสวนครัว ของเรานะครับ เป็นซุ้มพอเพียง ที่เราทำขึ้นมาเมื่อ 14 กุมภาพันธ์นะครับเดี๋ยวดูการเจริญเติบโตต่อไปครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยเริ่ม แตกแล้วครับผักบุ้งจีนนะ วันได้3วันนะครับวันนี้วัน3วันวันนี้17แล้ว นะครับเริ่ม แตกออกมาแล้วนะครับเป็น ผักบุ้งจีนนะครับ ผักบุ้งจีนเนาะ ก็ เป็นวิวัฒนาการนะครับของการ ปลูกผักนะครับใน แปลงพอเพียงของเรานี้นะครับ ก็จะมีผักบุ้งจีนมีผักชีผักชีแถวนี้ ครับ เดี๋ยวเราดูกันต่อไปครับ ครับวันนี้เรามาสำรวจดูผักอีกนะรอบหนึ่ง ก็ เริ่มขึ้นมาแล้วครับ <coughs> นี่ วันนี้วันที่23วันที่23เนาะ ก็ เกือบ10วัน9วันครับ9วันเนี่ย แล้วก็มีที่ผมปลูกเพิ่มนะกำลังปลูกอันนี้เป็น มะเขือนะครับเนี่ย มะเขือเทศเนาะ มะเขือเทศ มีพริกกะเหรี่ยงนี่พริกกะเหรี่ยง สวยงาม แล้วคอยดูการเจริญเติบโต ต่อไปนะครับ ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ เราทำแปลงผักแปลงนู้นนะครับ ก็กำลังงอกเงยขึ้นมานะครับเจริญงอกงามขึ้นมาแล้ว เราก็มีแปลงผักไอ้ตัวนี้เป็น แปลงผัก ที่เพิ่งจะทำนะครับเพิ่งจะทำ ก็รอไว้ จะปลูก ผักกาดนะครับเนี่ยผมมี กล้าผักกาดไว้ นี่ครับ เดี๋ยวพอโตก็จะจับแยก ขึ้นอันนี้เป็น ถั่วพู นะครับนี่เป็นถั่วพู เพื่อที่จะขึ้น ร้านตรงนี้นะครับ มีถั่วพู อันนี้มีมะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศพริกกะเหรี่ยง นี่ พริกกะเหรี่ยง ตัวนี้เป็นผักบุ้งนะครับอันนี้ผม ฉีดพ่น น้ำหมัก จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวฉีดไปแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ เช้าๆนะครับจะฉีดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เนาะจะใส่พวกนี้ อันนี้เป็นผักบุ้ง ผักชีนะครับ ผักชีจะมีหญ้าขึ้นรกเดี๋ยวผมจะถอนหญ้า ผักชี ในแปลงนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือ ผลผลิตนะครับที่เรา ได้ปลูกไว้ตอนเมื่อประมาณ กลางเดือนกุมภาพันธ์นะครับเราปลูกไว้นี่ก็ได้ประมาณเกือบจะ ครึ่งเดือนกว่าคือ20 วันแล้วประมาณ20 วันนะครับ ก็ผลผลิต ออกมาแล้วนี่ นะครับ20 วัน ประมาณนี้เนาะ นี่ครับ20 วัน ผักชี พริกนะครับนี่ ปลูกไว้ อันนี้เป็นมะเขือเทศนะครับถั่วพูเนาะ ยังไม่ได้ขึ้นร้านนะครับ ผักกาด นะครับ ก็เป็น ผักสวนครัวเล็กๆนะฮะ นะครับก็ ในคลิปนี้นะครับขอบคุณ ที่ติดตาม นะครับเราก็ทำการผลิตคลิปวิดีโอนี้นะครับตั้งแต่เริ่ม เนาะ เริ่มการทำแปลงเริ่มเพาะปลูกนะครับจนกระทั่ง ผลผลิตนะครับ ก็ยังไม่สามารถที่จะเก็บไปรับประทานได้ มันยังเล็กอยู่นะครับ ต้องรออีกสักนิดหนึ่ง เนาะขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่า จะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับโอ้โหนี่ดู ครับ นี่ผักบุ้งจีน เนาะ กับคลิปนี้ลำลาไปก่อนนะครับ จะโชคดีเนาะสวัสดีครับ ไอ้โชคไปไป มึงนี่ไป ไปเลย ไปนู่น ไปไป เร็วเขาจบคลิปแล้ว เฮ้ยมึงนี่อยากจะออก YouTube เนาะ